คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บแอมไทยเกม Wild West Gold งบคอนเทนต์งบน้อย 1,200 มาลอง เอาน้อยๆดูบ้างมา บางทีก็ไม่ใช่หรอกบางทีก็ช็อต พูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับช่วงนี้โดนหนักเหลือเกิน จอดสักตัวคูณ5โอ้ ดาวมา ไปถือว่าใช้ได้ ไม้แรก200หมูน้อย2ตัว โอ้โหเหมือนจะดีแล้วแม่งก็เงียบ วายมาเหอะพี่8รอบ กลับมาที่8รอบไม่มีวายเพิ่มครับ สุดยอดเลย มาดิ วายบวะบวะตึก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  น้ำลายเต็มไมค์หมดแล้ว มา2รอบสุดท้าย ดาวเพิ่มไหมเล่า โอเคโดนเป็น100ครึ่งหนึ่ง90 300ดิ มาเอากดผิด ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ จึ๊ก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  ดาวมาตาแรก2ครั้งเลย แต่ก็เกลือ ตานี้คงไม่เกลือใช่ไหมไม่เหมือนตาที่แล้วใช่ไหม ไปครับ โชว์ไปวายโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า ขอตรงตัว J ตัวนี้นะ Y ตัวหนึ่งนะครับผม คูณ5มา ตึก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 มาไว้ก่อนมาไว้ก่อนตรงไหนก็มาไว้ก่อน ตรงเมาส์เนี่ยเอาหดเลยไป แต่ก็เริ่มมาละขอตรงเลข10ตึก กำนัน มาแล้วดีนะขึ้นเบ็ด300นี่ครับผมขึ้นเป็นไม้300นี่ครับผม มาเท่าทุนแล้วที่เหลือคือกำไร แน่จริงเอาดาวเพิ่มอีกรอบดิ รู้เรื่องเลยนะ ซื้อ300แตกแสนโชว์ไป เวอร์ไปเวอร์ไปยังไงก็ไม่ถึง แล้วก็ตัวละครหายไปเลยครับทีนี้ มาเพิ่มหน่อยมาเพิ่มหน่อย วายด้วย โอ้ มึงจะมาเจ10เสิร์ฟอะไรอยู่นี่วะ วายเพิ่มดิ กำนันได้ใช้ปะเนี่ย เซนเซไป325ครับ รอบสุดท้ายครับ แต่จะไม่ท้ายสุดหรือเปล่า โอ้วายไปลงที่เดิมอีก ดาวมาสักดวงดิ มันจะเป็นอะไรจำมากเลยนะไม่ลง โอเค ถือว่าโอเคนะ บวกมาประมาณ700ครับก็ตามนี้แหละ ถ้า10,000ก็บวก 7,000 ก็โอเคแล้วแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย